ค่ะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เรียกว่า upcycling ค่ะ ที่เกิดขึ้นจากฝาขวดน้ำค่ะ เราเอาตัวฝาขวดน้ำที่ได้มานะคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า upcycling แล้วก็ให้ชุมชนสามารถทำดำเนินการในเรื่องของการเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไปใช้ในเรื่องของการทำเป็นของขวัญได้นะคะ อันนี้จะเห็นนะคะว่าเราใช้เพียงไม่กี่ฝานะคะ จริงๆเราต้องเรียนว่าถ้าทำออกมาเป็นหลาย ๆ เป็นกิโลเนี่ยไม่กี่บาทค่ะ กิโลหนึ่งของพวกฝาขวดน้ำเนี่ยทุกวันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 บาท แต่ว่าตรงนี้เราทำไม่ถึงกิโล เราใช้อยู่มากมากสุดจริง ๆ เลยคือประมาณอยู่ที่ 16 ฝานะคะในการดำเนินงานแล้วก็ทำให้มันสามารถทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ขั้นต่ำค่ะ
ขั้นตอนการทำยากไหมคะ
ไม่ยากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะใช้ตัวระบบของตัวเครื่องที่มีแม่พิมพ์ค่ะ แล้วก็เอาตัวพวกฝาเนี่ยใส่เข้าไป แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำฝาให้มันมีขนาดที่เหมาะสมก่อน โดยการบดให้มีขนาดระดับหนึ่งแล้วถึงเอาเข้าไปในระบบที่สามารถที่จะหลอมออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้